วันนี้ตากผ้าได้หรือไม่แอปพลิเคชันพยากรณ์ฝนตกของกระทรวงวิทย์ไต้หวันอาจช่วยคุณได้ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไต้หวันได้ทำการบูรณาการข้อมูลร่วมกับกระทรวงและหน่วยงานต่างๆเพื่อจัดทำแอปพลิเคชันที่มีชื่อภาษาจีนว่า 落雨小幫手 ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเมื่อฝนตกเราช่วยคุณได้พร้อมทั้งทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันดังกล่าวไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาโดยแอปพลิเคชันจะรวบรวมข้อมูลจากดาวเทียม FORMOSAT เจ็ด สถานีเรดาร์ตรวจสภาพภูมิอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถานีตรวจวัดระดับปริมาณน้ำฝนมาทำการประมวลผลด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ดังนั้นหากภายใน สามสิบ นาทีบริเวณที่คุณอาศัยอยู่หรือพื้นที่โดยรอบระยะทางไม่เกิน สิบ กิโลเมตรจะมีฝนตกลงมาระบบก็จะทำการส่งสัญญาณเสียงแจ้งเตือนทันทีอีกทั้งคุณยังสามารถตั้งค่าตรวจสอบสภาพอากาศได้ว่าวันนี้เหมาะสมที่จะตากผ้าหรือไม่ซึ่งจากการทดสอบแอปพลิเคชันนี้จะเห็นว่ามีอัตราส่วนความแม่นยำมากกว่าพยากรณ์อากาศทั่วไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน